อ่ะ มาฟังกันนะคะสำหรับ เรื่องโควิดนะคะกูซึ่งเป็นคนหนึ่งที่ผ่านมาทุกซีซั่นมากคือแบบกูรอดได้ตลอดอะคืองงมากรอบนี้คือหลังจากวันที่31ไปเขาดาว ก็ไปเขาดาวกับเพื่อนปกติเหมือนคนอื่นอะก็ประเทศเขาเปิดแบบอ่ะมีที่ไหนอะกูก็ไปอะไรอย่างเงี้ย กลับมา ก็ปกติวันที่1ก็ปกติ วันที่2ก็รู้สึกแบบก็ปกตินะแต่ว่ามีเจ็บคอเล็กน้อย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 มาก พอวันที่3ปุ๊บอ่ะอาการกูเริ่มคอแห้งเริ่มไอคอแห้งหนักมากกูก็คิดว่าแบบว่าเฮ้ยกูกินจิ้มจุ่มน้ำจิ้มแจ่วเยอะเกินไปผงชูรสเยอะเกินไปคอแห้งก็หายน้ำไอแขกๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปซื้อ ATK มาตรวจปรากฏว่าไม่ขึ้นอ่ะก็ชะล่าใจไปว่าหรือว่าเป็นเพราะว่ากูกินจิ้มจุ่มวะอะไรอย่างเงี้ยแดกเยอะมาก อ่ะพอวันที่4กูก็ยังไม่หายคือแบบว่ารู้สึกว่าเจ็บคออยู่ก็เริ่มไอ ก็ไอแห้งอ่ะปกติก็ไอแห้งก็เลยซื้อ ATK ตรวจอีก ก็ไม่เจอกูว่าแบบมันแบบ หรือกูเป็นไข้หวัดวะหรือยังไงวะก็ ผ่านไปยังชะล่าใจอยู่วันที่5กูก็ยังไม่หายก็ไปซื้อ ATK มาตรวจอีกอ่ะไม่ขึ้นไม่ขึ้นอีกแล้วใช่ไหมกูงงมากว่าอาการกูแบบ ไอ เจ็บคอหนักหน่วงมากแต่ทำไมกูตรวจไม่ขึ้นคือกูงงมากกูรู้เลยว่าแบบเอ้ยอาการศึกษามาแล้วเหมือนโควิดเป๊ะงงจนกระทั่งกูไปเจอคลิปคลิปหนึ่งเขาบอกว่ามันมี ATK ที่ตรวจแล้วจะเจอเชื้อโอไมครอน กูก็เลยสั่งเลยจ้าแล้วก็ของถึงปุ๊บกูแกะกล่องรีบตรวจทันทีพอตรวจปุ๊บกูลุ้นหนักมากปรากฏว่ามึงกูท้องเลย2 ขีดมาเลยมึงเท่านั้นแหละ งานงอกกูเลยกูงงว่ากูไปติดที่ไหนเมื่อไหร่ยังไงเพราะว่าเพื่อนเพื่อนรอบตัวที่ไปกับกูไม่มีใครติดแม้กระทั่งอีคนที่นอนอยู่บ้านกับกูก็ไม่ติด งงมากตรงนี้กูก็เลยไป PCR ที่โรงพยาบาลปรากฏว่าโรงพยาบาลก็โทรมาแจ้งว่า กูติด นะเรียบร้อย คืองงมากว่ากูไปเอาเชื้อที่ไหนมายังไง แล้วกูหวยต้องมาออกที่กูคือแบบแจ็คพอตแตกที่กูติดคนเดียวทั้งกลุ่มทั้งแก๊งคนอื่น PCR ตรวจทุกวันไม่มีใครติดนอกจากกูคนเดียว กูแบบ ไม่เข้าใจเพราะฉะนั้นชะล่าใจไม่ได้ถ้าใครมีอาการเริ่มเหมือนไข้หวัดนะบอกเลยว่ามึงไป PCR เหอะชัดเจนสุด นะชัดเจนสุด